ว่าตามคุณครูสระอะ สระอะ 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 สระอะเป็นสระเสียงสั้นวางไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนี่คือพยัญชนะต้นที่มันเปลี่ยนได้บางทีมันก็เปลี่ยนเป็นกอไก่บางทีมันก็เปลี่ยนเป็นจอจานบางทีมันก็เปลี่ยนเป็นมอม้าเป็นได้หมดเลยนะคะแต่อันนี้มันยังไม่รู้ อันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรคุณครูเลยใช้ขีดอ่าสระอะต้องอยู่ข้างหลังไปอยู่ข้างหน้าได้ไหมคะไม่ได้อยู่ข้างบนได้ไหมไม่ได้อยู่ข้างล่างได้ไหม
ไม่ได้
แอบได้ไหม
ไม่ได้
ไม่รู้แอบสระอะไรอ่ะแอบ
มันต้องอยู่ตรงนี้ มันต้องอยู่ตรงนี้
มันต้องอยู่ตรงไหนคะต้องอยู่ตรงนี้อ่าถูกต้องสระอะเดี๋ยวคุณถามดูซิใครรู้แถวตรงฟังดีๆพร้อมนะสระอะเป็นสระเสียง โอ้สุดยอดเลยสระอะเป็นสระเสียง วางไว้ข้าง พยัญชนะต้นโอ้โหสุดยอดเอาอีกรอบแต่ว่าไม่ต้องตะโกนดังเกินเจ็บคอเอาแบบพอดีพร้อมนะ สระอะเป็นสระเสียง สระอะเป็นสระเสียงวางไว้ข้างพยัญชนะ โอเคทีนี้คุณครูเอาพยัญชนะอะไรนี่ตัวอะไรจอจอตัวอะไร ตอนนี้พยัญชนะต้นเป็นจอจานสระมาแล้วสระอะจะไปอยู่ตรงไหนดี ตรงไหน ตรงนี้ได้ไหม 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 ตรงนี้ ตรงนี้
ไม่ได้
ไม่ได้ไหนอีกล่ะ ตรงนี้ได้ไหม ถูกแล้วถูกแล้วอ่าแบบนี้ได้ไหมคะแบบนี้ได้ไหมคะอ่าไม่ได้ได้ไหมคะได้แบบนี้ได้ไหมคะได้ค่ะแบบนี้ได้ไหมคะ แบบนี้ได้ไหมคะ แบบนี้ได้ไหมคะไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค่ะใหม่สระอะเป็นสระเสียง วางไว้ข้างพยัญชนะ สุดยอดเอาแบบเร็วๆนะดูสิได้ไหมพร้อมสระอะเป็นสระเสียง วางไว้ข้าง พยัญชนะ โอ้โหเอาแบบนี้เดี๋ยวคุณครูถามสระอะไรอะอะสระอะไร ตะล็อกต๊อกแต๊ก มาอ่านหนังสือ หนังสือกอไก่ สนุกดิ มีสระอะไร ทำแบบนี้ด้วยอ่ะอ่ะสระสระอะไร ไปข้างๆข้างๆข้างนี้สระอะไร สระอะไร หัวเราะเป็นสระอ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 ะโอ้ยสุดยอดถามอีกหนึ่งรอบเอาใหม่ตะล็อกต๊อกแต๊ก อ่านหนังสือ หนังสือกอไก่ สนุกดิ สระอะไรอะอะสระอะไร หัวเราะเป็นสระอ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 ะพร้อมตัวต่อไปใครอ่านได้คิดก่อนคิดก่อนตั้งใจฟังนะคะตามคุณครูก่อนก็อะกะ เก่งมากก็อะกะ สุดยอดจออะจะ จออะจะดออะดะดออะดะ ตออะตะ ตออะตะ บออะบะ บออะบะ ปออะปะ ปออะปะ ออะอะ ออะอะ เจอแล้วก็อะ กะ ดออะดะดออะดะตออะตะปออะปะปออะปะออะอะ ทีนี้อ่านเองอ่ะหายใจก่อน พร้อมนะพร้อมนะพร้อมไหมคะ ไปหนึ่งสองสาม อะไรนะ กออากะ กออาดา ดออาดา ตออาตา ปออาปะ ปออาปะ ออะอะนี่ทดสอบทดสอบทีละคนเอาล่ะใครคิดว่าตัวเองได้ยกมืออ่ะพัชรดายกก่อนเพื่อนเอามือลงเดี๋ยวฟังพัชรดาก่อนเอามือลงก่อน ต่อไป คนอื่นปิดเสียงคนอื่นปิดเสียง
ดออะดะดออะดะ
เดี๋ยวคนอื่นฟังก่อน
ดออะตะตออะตะดออะบะ
เก่งมาก
บออะบะ ออะ
ถูกหมดอ่ะคนอื่นใครอีกสับปะรัดโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงทีละคนอ่ะคนอื่นปิดเสียงอ่ะสับปะรัด
ปออะปะดออะดะ ดออะดะตออะตะบออะบะปออะปะออะอะ
สุดยอดใครอีกใครอีกอ่ะซามินาก่อนซามินาซามินาพร้อมหนึ่งสอง
ดออะดะ
โอ้
บออะบะปออะ
และ สุดยอดเลยอ่ะไหนลองดีๆเราไปเขียนในสมุดวันนี้เขียนวันที่ยังยังเลยวันนี้วันอะไร
วัน
วันศุกร์วันนี้วันวันศุกร์ที่ยี่สิบเดือนมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอ่ะจะได้สมุดแล้วทำยังไงวันนี้วันอะไร
วันจันทร์
วันจันทร์เหรอ
วันศุกร์
วันศุกร์มันสั้นเราเข้าบ้านได้เพราะวันไหนวันศุกร์มันสั้นวอแหวนเข้าบ้านได้แต่ถ้าวันพฤหัสมันยาววอแหวนต้องไปนอนนอกบ้าน วันนี้วันศุกร์แต่ถ้าใครเขียนตัวอ้วนวันก็ต้องไปอยู่นอกบ้านที่ตรงที่กับรอเรือตรงเนี้ยหนูเว้นนิดเดียวพอนะคะตรงเนี้ยเว้นนิดเดียวพออย่าเว้นเยอะเพราะอะไร
ก็แหวนอยู่นอน
เพราะว่าอะไรมันเขียนไม่พอถ้าวอแหวนใครมาหนูจะไม่ได้ฟัง
ขออนุญาตครับ
ครับ แต่ต้องขออนุญาตตอนที่หนูเขียนนะคะไม่ได้ไม่ขออนุญาตไม่ได้ต้องขออนุญาตก่อน
ขออนุญาตกินน้ำ
ครับไปครับ แม่งยัง